คลิปนี้ผมจะมารีวิวขายรถโตโยต้าไทเกอร์ดีโฟดีคันนี้นะครับ ปี 47 เครื่องคอมมอนเรล กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวราคาผมจะแจ้งทีหลังนะครับ พร้อมกับเบอร์โทร ผมจะเอาแปะไว้ท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูสภาพก่อนนะครับ เอาต่อไปผมจะให้ดูสภาพรถนะครับ ว่าเป็นยังไง สีสันสวยงามครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำสีใหม่ครับ เพิ่งทำสีใหม่ๆ สีเดิมมันไม่สวยครับ รถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำครับ รถคันนี้ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ทะเบียนไม่ขาดครับ ทะเบียนปี 68 กระจกหน้าร้าวนิดหนึ่งนะครับ กระจกหน้าด้านซ้ายครับ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนขับครับ นี่ครับ ให้ดูล้อครับ ล้อแม็กขอบ 17 ดอกยางยังเหลือเยอะครับ นี่ครับ ให้ดูด้านซ้าย เดี๋ยวผมจะเปิดประตูด้านซ้ายให้ดูนะครับ ให้ดูเบาะคนนั่งข้าง เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นี่เจ้าของเดิมเขาแต่งลำโพงแซกติดแผงประตูนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกตินะครับ นี่ครับ เก๊ะคอนโซลก็ยังดีนะครับ เบาะสีสันสวยงามครับ เบาะไม่ขาด เบาะคนนั่งข้างไม่ขาดครับ ยังดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านแคปนะครับ ด้านแคปจะเป็นตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงเบส เจ้าของเดิมเขาแต่งขี่เล่นๆครับ รถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักครับ แต่ลำโพงเขาถอดออกไปแล้วครับ เขาว่าเขาติดมาหลายหมื่น เขาเลยถอดออกไปครับ เหลือแต่ตู้ลำโพง นี่ครับ ให้ดู สีสันสวยงามครับเบาะ รถเดิมๆครับ รถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับ ให้ดูเม็ดอาร์คยังมีครับ เม็ดอาร์คยังเหลือครับ นี่ครับ รถเดิมๆครับ รถไม่เคยคว่ำครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานก็ยังเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูสภาพรถคันนี้นะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำครับ ประตูปิดสนิทดีครับ นี่ครับ ประตูปิดสนิทดี ให้ดูคัสซีครับ ให้ดูคัสซี คัสซีก็ยังสวยครับ ช่วงล่างคัสซีสวย นี่ครับ ให้ดูด้านนี้ รถคันนี้มีแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์มี ล้อด้านหลัง ดอกยางก็ยังเหลือเยอะ คัสซียังดีครับ ให้ดูด้านท้ายครับทีนี้ นี่ครับ ด้านท้าย สวยงามครับ ไฟตาไฟหรี่ ไฟเลี้ยวไฟเบรกออกครบหมดครับ มีแม็กไลเนอร์ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ฝาท้ายเปิดง่ายครับ นี่ครับ ฝาท้ายเปิดง่าย นี่ครับ ผมจะปิดฝาท้ายให้ดูครับ ฝาท้ายก็ปิดง่ายครับ ฝาท้ายปิดสนิทดีนะครับ จะให้ดูช่วงล่าง ด้านท้ายนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างก็ยังดี จะมีตู้ลำโพงด้วยนะครับ แถมมาด้วย นี่ครับ เจ้าของเดิมเขาชอบเครื่องเสียงครับ รถเขาไม่ค่อยได้บรรทุกหนักครับ เขาเน้นไปด้านเครื่องเสียง รถคันนี้ ติดเครื่องเสียงขี่เล่นๆ นี่ครับ ให้ดูด้านนี้ทีนี้ ดอกยางก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ สีสันสวยงาม เพราะว่าผมเพิ่งทำสีใหม่นะครับ เพราะว่าสีเดิมมันไม่สวย เดี๋ยวเปิดประตูด้านคนขับให้ดูนะครับ กระจกไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติทั้งสองด้านครับ ปรับกระจกข้างก็ไฟฟ้านะครับ ปรับได้ทั้งสองบานนะครับ กระจกมองข้าง แต่ลำโพงแซกอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ติดแผ่นกระดานมันหักนะครับ แต่เครื่องเสียงก็ถอดไปหมดแล้วล่ะ นี่ครับ ผมจะให้ดู ด้านนี้ก็รถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานก็ยังเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ให้ดูสภาพ รถคันนี้ยังสภาพยังดีครับ ไม่เคยชน ไม่เคยคว่ำ แต่ผมทำสีใหม่เฉยๆครับ มันไม่สวยครับ ครับเบาะคนขับก็ยังดี ก็จะมีขาดร่อนมั่งนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ตามอายุการใช้งานนี่ครับ จะมีร่อนมั่งนิดหน่อย แต่ส่วนมากแล้วก็ยังดีครับ ให้ดู ด้านนี้นะครับ คันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์ที่ เขาแต่งซิ่งนะครับ เกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์นะครับไม่หลุดไม่หอนนะครับ เกียร์ยังดีครับ เครื่องเสียงไม่มีนะครับเขาถอดไปหมดแล้วเขาว่าเขาติดมาหลายหมื่น แอร์เย็นครับ เบรกมือใช้ได้ครับเบรกมือ เข็มวัดความร้อน ก็ขึ้นนะครับ เข็มวัดรอบก็ขึ้น เข็มไมล์ก็ขึ้นนะครับเข็มน้ำมันก็ขึ้นนะครับใช้ได้หมดนะครับ รถคันนี้ พวงมาลัย power แอร์เย็น เครื่องติดง่ายครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดู เครื่องติดง่ายครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเครื่องนะครับทีนี้ ผมจะเปิดให้ดูเครื่อง นี่ครับ ที่เปิดน้ำมันก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องนะครับทีนี้ ว่าเป็นยังไงเครื่องหลวมไหม ประตูปิดสนิทดีครับ นี่ครับ ประตูปิดสนิทดี ดอกยางด้านหน้าด้านขวาก็ยัง เหลือเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องครับทีนี้ มาดูเครื่องกันครับทีนี้ ผมจะถอดที่วัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ ว่าเครื่องจะหลวมไหม นี่ครับ ให้ดูเลยครับ เครื่องไม่หลวมครับไม่มีควันไม่มีไอ เครื่องยังดีครับเครื่องยังแน่น หม้อน้ำรุ่นนี้เป็นหม้อน้ำรุ่นเติมน้ำยาแล้วนะครับ ไม่มีฝาหม้อน้ำนะครับ เป็นรุ่นเติมน้ำยา ตรงนี้เป็นหม้อพักสำหรับเติมน้ำยาเติมหม้อน้ำนะครับตรงนี้ ของไร power ครับ เครื่องยังดี เครื่องยังแน่น เครื่องไม่หลวมครับ เอาต่อไปผมจะให้ดูห้องเครื่องนะครับ รอบๆห้องเครื่อง คานหน้ายังเดิมๆครับ คานหน้า นี่ครับ ตัวเลขก็ยังเหลืออยู่นะครับ คานหน้าเดิมๆ ไม่เคยชน รถคันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยคว่ำ นี่ครับ ทำสีด้านนอกใหม่เฉยๆนะครับ เพราะว่าสีเก่ามันไม่สวย นี่ครับ ห้องเครื่องเดิมๆ ไม่เคยชนครับ ให้ดูสภาพเลยครับ เครื่องก็แห้งๆ เครื่องแน่นๆ เครื่องไม่หลวม ฝากระโปรงก็เดิมๆครับ นี่ครับ แผ่นกันความร้อนหลุดหายเฉยๆนะครับ นี่ครับ ให้ดูสภาพในห้องเครื่องนะครับ รถคันนี้เป็นระบบเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ ไม่มีฝาหม้อน้ำ นี่ครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับรถโตโยต้าไทเกอร์ D4D ปี 47 เครื่องคอมมอนเรลคันนี้นะครับ กระจกไฟฟ้า แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ ผมตั้งราคาไว้ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ผมแปะไว้ในคลิปนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ